เอาเราไหลอย่างนี้ เคมาได้เปล่า เราเคมาฮะ หมื่น ไป 15,000 กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะวันนี้เจอกับเฮียเหลาคนดีคนเด่นอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชม วันนี้เรามากับเกมสาวถ้ำ ผู้ มาก่อนการนะ เกมแจกดีทุกเกมนี่ต้องยกให้เกมนี้เลยนะอันดับหนึ่งนะ ใครที่กดเข้ามาดูคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียเหลาทำคลิปต่อไปด้วยวันนี้เฮียเหลาพกทุนมา 1,000 บาทนะท่านผู้ชม กับเกมสาวถ้ำของเราต้องหนักๆมาเลย เบ็ด50ไปเลยนะ ทุนเราหนาอยู่แล้วนะท่านผู้ชมไปเริ่มกันเลยดีกว่า จะเฮงหรือเปล่านะสาวถ้ำเรา โอ้โหหน้าทอง เอาเราไหลอย่างนี้ เคมาได้เปล่า เราเคมาฮะ หมื่น ไป 15,000 แล้วเคเต็มหน้าอย่างนี้ตลอดนะ ไอ้สวย มาอีกเอมาไหม เอมาเต็มดอกอีก หน้าม่วงได้ไหมโอ้โหแล้วเค ท่านผู้ชม เบ็ด50เอาจะจัด แล้วเคอีก จะเข้าดีเกินไปแล้วนะเค นะ เอมาไหม เอมาเอมาเต็มดอก มาแป๊บเดียว ขึ้น 40,000 แล้วเว้ย มัวแต่ไปเล่นค่ายอื่นอยู่นะ เพิ่งกลับมาเล่น ค่ายพีจี <laughs> มาไม่ฟรี โอ้โหไม่มาเสียดายอ่ะลองซื้อดูเลยเบ็ด50แต่แตกนอกดีอยู่นะท่านผู้ชม มาลองดูกันว่าเข้าฟรีจะแจกหรือเปล่า หน้าทอง หน้าแดงมาเอาหน้าม่วงมาได้ไหม ยังไงต่อ ไหลทิ้งไหลขว้างอย่างเงี้ยสาวถ้ำ เข้าฟรีนี่เป็นอย่างนี้ตลอดเลย เอาหน่อยดิ ให้ได้กำไรหน่อยโห อ้าว ฟรีในฟรีหรือเปล่าท่านผู้ชมเอาละฟรีในฟรีฮะ มันต้องอย่างนั้น แหมเข้าฟรีไม่แจกได้ไง จริงไหม <laughs> ขอดอกหนักๆสักตูมนึงเนี่ย ยังนะ เก็บทีละนิดทีละหน่อยอยู่นะท่านผู้ชมเลยดอกเนี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย โอ้โหเสียดายวายต่อนะ มาละ กำไรละท่านผู้ชม มี50,000โอ้โหเขียว อย่างน้อยต้องมี50,000อีกหมุน ชมพู ต้องมี50,000นะ มันต้องอย่างนี้นะ นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะท่านผู้ชม อ่ะแจกดีจัดเลยสาวถ้ำเรานะใครที่กดเข้ามาดูคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียเราทำคลิปต่อไปด้วยนะ วันนี้ก็อีกเช่นเคยนะสาวถ้ำ มาดีจัด เล่นทีไรนี่ แตกดีตลอดนะ แต่ต้อง bet หนักนะท่านผู้ชมถ้า bet ต่ำๆนี่สาวถ้ำไม่น่าจะแจกนะ <laughs> อ่ะ วันนี้เฮียเหลาขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะท่านผู้ชมกราบสวัสดีฮะ
Make 'em spicy, Papa.